จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ขอแนะนำการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะสำหรับเลขเด่นวิ่งบนของเรานะคะสูตรคำนวณในวันนี้ก็มีแค่สองตัวเลขเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ แนวทางในงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณหาเลขเด่นวิ่งบนของเราในวันนี้ขอฝากการคำนวณสูตรให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ เอาหลักร้อยครั้งที่หนึ่งนะคะบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกหลักร้อยครั้งที่สองนะคะบวกหนึ่งคงที่นะคะท่านผู้ชม สูตรคำนวณวิ่งบนของเรานะคะก็มีแค่สองตัวเลขเด่นเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมเรามารอลุ้นกันนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรนะคะเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จะเรามาเริ่มการคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชม หลักร้อยครั้งที่หนึ่งนะคะเลขหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าได้สิบ สิบบวกสี่นะคะสิบสี่ สิบสี่ได้เลขเด่นสี่นะคะ สี่บวกหนึ่งนะคะได้ห้า สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสี่ศูนย์สี่ สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสี่และเลขห้าผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนนะคะสี่ศูนย์สี่เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสี่นะคะ เลขสี่ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยและหลักหน่วยบนนะคะท่านผู้ชม สามตัวบนออกสี่ศูนย์สี่ เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักร้อยครั้งที่หนึ่งนะคะเลขหนึ่ง หนึ่งบวกสี่นะคะได้ห้า ห้าบวกห้าได้สิบ สิบได้เลขเด่นศูนย์นะคะศูนย์บวกหนึ่งนะคะได้หนึ่งสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกหกหกหนึ่ง สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขศูนย์และเลขหนึ่งผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนนะคะหกหกหนึ่งเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนสามตัวบนออกหกหกหนึ่งนะคะ เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขสาม สามบวกแปดนะคะสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ด สิบแปด สิบแปดได้เลขเด่นแปดนะคะแปดบวกหนึ่งคงที่นะคะก็ได้เก้าสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเก้าเก้าสี่ สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขแปดและเลขเก้าผลรางวัลนะคะได้ออกมาแล้วสามตัวบนนะคะออกเก้าเก้าสี่เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขเก้านะคะเลขเก้าในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยและหลักสิบบนสามตัวบนออกเก้าเก้าสี่นะคะ เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักร้อยครั้งที่หนึ่งนะคะเลขศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกเจ็ดนะคะได้สิบ สิบได้เลขเด่นศูนย์นะคะศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสามศูนย์สาม สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขศูนย์และเลขหนึ่งผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนนะคะสามศูนย์สามเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขศูนย์นะคะ เลขศูนย์ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนนะคะสามตัวบนออกสามศูนย์สาม เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักร้อยครั้งที่หนึ่งนะคะเลขสาม สามบวกเจ็ดได้สิบ สิบบวกแปด สิบแปด สิบแปดได้เลขเด่นแปดนะคะแปดบวกหนึ่งได้เก้าสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกหกสองแปด สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขแปดและเลขเก้าผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนนะคะหกสองแปดเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขแปดนะคะ เลขแปดในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนสามตัวบนนะคะออกหกสองแปด ตัวเลขเด่นเลขแปดวิ่งบนในงวดนี้คืองวดวันที่สามสิบธันวาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะท่านผู้ชมสูตรคำนวณของเรา สูตรสำหรับการคำนวณสูตรของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชม ทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นวิ่งบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะจ้ะ ก็ขอเชิญท่านผู้ชมมาท่านผู้ชมมาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าเลขเด่นของเรานะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชม จ้ะสำหรับการคำนวณนะคะ หลักร้อยครั้งที่หนึ่งนะคะเลขสาม สามบวกหกนะคะได้เก้า เก้าบวกแปดนะคะสิบเจ็ด สิบเจ็ดได้เลขเด่นเจ็ดนะคะ เจ็ดบวกหนึ่งคงที่นะคะได้แปด สำหรับผลออก เรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม จ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรวิ่งบนของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขเจ็ดและเลขแปดนะคะท่านผู้ชมจ้ะสำหรับตัวเลขเด่นวิ่งบนแนวทางในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขเจ็ดและเลขแปดนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นกันนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ